สวัสดี สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายวัลย์มา ผัดถั่วลันเตาให้ทานนะคะ ถั่วลันเตาใหม่ๆสดๆค่ะ ตัดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายวัลย์จะเอามาผัดกับไข่ค่ะ เราเตรียมไข่ไว้แล้ว3ฟองนะคะ แล้วก็กระเทียมทุบค่ะ ก็จะมาผัดค่ะ วันนี้ทานง่ายๆ กินง่ายๆค่ะ มาให้เจียวกระเทียมให้ไข่มัน สุกหน่อยนะคะ ค่ะ ไข่เราก็เอาแบบหยาบๆค่ะ เราไม่ต้องไปตีให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าเราจะผัดใส่ ถั่วลันเตาค่ะ พอไข่สุกแล้วเราก็เอาถั่วลันเตาลงเลยค่ะ ถั่วลันเตา ตัดปลายตัด เสี้ยนมันออกหมดแล้วนะคะ เราก็มาผัดใส่ไข่เลยค่ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆค่ะ วันนี้ ไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็ใส่ซีอิ๊วน้ำปลาแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ต้องไปปรุงแต่งมากค่ะ เพราะว่าเขามีความอร่อยอยู่ในตัวเลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ผัดถั่วลันเตาใส่ไข่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดติดตามให้กับยายวัลย์ด้วยนะคะ อาจจะไปหาช้าบ้างเร็วบ้างนะคะ แต่ไปทุกบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ